เคยสงสัยกันไหมครับ ตัวอักษรและตัวเลขบนแกลลอนน้ำมันเครื่องรถยนต์หมายถึงอะไร มีวิธีการคัดเลือกน้ำมันเครื่องมาใช้งานอย่างไรให้เหมาะสมกับรถยนต์ของเรา วันนี้ Y2Learn ได้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และเรียบเรียงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ข้อมูลที่อยู่บนแกลลอนน้ำมันเครื่อง โดยทั่วไปจะมีข้อมูลที่สำคัญอย่างน้อย 4 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 ประเภทของน้ำมันเครื่อง เช่น น้ำมันเครื่องธรรมดา น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ส่วนที่ 2 เกรดความหนืดของน้ำมันเครื่อง เช่น 0W-30 10W-40 เป็นต้น ส่วนที่ 3 ค่ามาตรฐานคุณภาพของน้ำมันเครื่อง เช่น API SM API SN API CC API CJ-4 เป็นต้น ส่วนที่ 4 คำแนะนำจากผู้ผลิต เช่น เทคโนโลยีในการผลิต ใช้กับเครื่องยนต์ประเภทใด เป็นต้นครับ ส่วนประกอบของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องผลิตจากการผสมน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน base oil กับสารเพิ่มคุณภาพ Additive ในสัดส่วนต่างๆกัน เรามาดูที่น้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานกันก่อนเลยครับ น้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน base oil จะทำให้น้ำมันเครื่องมีความหนืดหรือความข้นใสตามที่ต้องการ มี 2 ประเภทได้แก่ น้ำมันแร่ mineral oil เป็นน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานซึ่งได้จากการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมโดยตรง น้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานสังเคราะห์ synthetic base oil เป็นการนำผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมหรือน้ำมันแร่ไปผ่านกระบวนการทางเคมีให้มีคุณภาพดีขึ้น มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า แต่มีราคาแพงกว่าน้ำมันแร่ ส่วนที่ 2 สารเพิ่มคุณภาพ Additive จะช่วยทำให้น้ำมันเครื่องมีคุณสมบัติด้านการใช้งานที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์ เช่น สารป้องกันการกัดกร่อน สารป้องกันสนิม สารต้านทานการรวมตัวกับออกซิเจนในอากาศ สารชะล้างกระจายสิ่งสกปรก สารป้องกันการเกิดฟอง สารลดจุดไหลเท สารรับแรงกดสูง สารเพิ่มดัชนีความหนืด เป็นต้นครับ คราวนี้เรามาดูประเภทของน้ำมันเครื่อง จากที่เราเรียนรู้มาแล้วว่าน้ำมันเครื่องประกอบด้วยน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน ผสมกับสารเคมีเพิ่มคุณภาพ เราสามารถแบ่งน้ำมันเครื่องออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ตามชนิดของน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน base oil ที่นำมาผลิตเป็นน้ำมันเครื่องดังนี้ครับ ประเภทที่ 1 น้ำมันเครื่องทั่วไปที่ผลิตจากน้ำมันแร่ mineral oil ซึ่งได้จากการกลั่นน้ำมันดิบโดยตรง ประเภทที่ 2 ประเภทน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ fully synthetic ที่ผลิตจากน้ำมันซึ่งสังเคราะห์ขึ้น เพื่อให้มีคุณสมบัติพิเศษกว่าน้ำมันแร่ทั่วไป เช่น ความคงทนต่อการทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ อายุการเปลี่ยนถ่ายและการใช้งานนานขึ้น มีอัตราการระเหยต่ำ ลดปัญหาการสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องเป็นต้นครับ ส่วนประเภทที่ 3 เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ semi synthetic ที่ผลิตจากการนำน้ำมันแร่มาผสมกับน้ำมันพื้นฐานสังเคราะห์ เพื่อเสริมคุณสมบัติให้ดีขึ้นกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไป แต่มีราคาถูกกว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ อนึ่ง การเลือกซื้อน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ผู้บริโภคต้องระมัดระวังและสังเกตให้ดี เนื่องจากปัจจุบันมีการใช้คำว่า synthetic บนฉลากน้ำมันเครื่องอย่างแพร่หลาย เช่น Synthetic Technology Synthetic Performance Plus Synthetic Synthetic Guard Syntec และ Synthetic Base เป็นต้น ซึ่งข้อความเหล่านี้ไม่ได้สื่อชัดเจนว่าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% หรือกึ่งสังเคราะห์ ดังนั้นจึงควรอ่านฉลากหรือข้อความภาษาไทยประกอบด้วย เพราะบางชนิดก็เป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาเท่านั้น แต่ผู้ผลิตต้องการใช้คำว่า synthetic เพื่อสื่อถึงองค์ประกอบอื่นในน้ำมันเครื่องที่ไม่ใช่ base oil ต่อไปเรามาดูเกรดความหนืดของน้ำมันเครื่องกันนะครับ เนื่องจากความหนืดจะมีส่วนสำคัญในการป้องกันการสึกหรอของชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ กล่าวคือ หากน้ำมันเครื่องที่มีความหนืดน้อยเกินไป จะไม่สามารถคงสภาพเป็นฟิล์มบางๆ แทรกระหว่างผิวของโลหะ หรือถ้ามีความหนืดมากไป ก็ไม่สามารถถูกปั๊มไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง โดยแบ่งเป็น 2 ประเภทได้แก่ น้ำมันเครื่องเกรดเดียว monograde โดย SAE Society of Automotive Engineer หรือสมาคมวิศวกรรมยานยนต์แห่งสหรัฐอเมริกา ได้วางมาตรฐานโดยแบ่งตามค่าความข้นใสได้แก่ น้ำมันเครื่องที่ใช้ในเขตหนาวจะมีตัวอักษร W ตามหลัง เช่น SAE 0W SAE 5W SAE 10W SAE 15W SAE 20W และ SAE 25W น้ำมันเครื่องที่ใช้ในเขตร้อน เช่น SAE 20 SAE 30 SAE 40 SAE 50 และ SAE 60 สำหรับใช้ในเขตร้อน ตัวเลขมากยิ่งข้นมากนะครับ น้ำมันเครื่องเกรดรวม Multigrade เป็นการพัฒนาน้ำมันเครื่องให้สามารถใช้งานได้ทั้งสภาพอากาศร้อนและเย็น น้ำมันเครื่องเกรดรวมจะมีค่าดัชนีความหนืดสูง สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องเกรดเดียว เช่น SAE 5W-40 SAE 10W-30 SAE 15W-40 SAE 20W-50 เป็นต้น เรามาดูความหมายกันต่อเลยครับ ตัวเลขหน้า W ของน้ำมันเครื่องคืออะไร ตัวเลขหน้า W เช่น 5W 10W ในค่า 5W-30 หรือ 10W-40 เป็นตัวเลขที่ใช้บ่งบอกความหนืดของน้ำมันเครื่องเมื่ออยู่ในอุณหภูมิต่ำ โดยตัวอักษร W มาจากคำว่า Winter ซึ่งหมายถึงฤดูหนาว น้ำมันเครื่องที่มีตัวเลขหน้า W ต่ำกว่าจะมีความหนืดที่ต่ำกว่าในสภาพอากาศเย็น หรือตอนสตาร์ทเครื่องยนต์ในสภาวะเย็น ซึ่งส่งผลให้เครื่องยนต์สามารถสตาร์ทได้ง่ายขึ้น และลดการสึกหรอของชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ ตัวเลขนี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับผู้ที่ใช้งานในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ตัวอย่างเช่น 5W น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดต่ำในสภาวะเย็นสตาร์ทเครื่องได้ง่ายกว่า 10W น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดสูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งอาจมีความทนทานกว่าในสภาพอากาศที่ไม่เย็นจัด ต่อไปมาดูตัวเลขด้านหลัง W คืออะไรนะครับ ตัวเลขด้านหลังตัวอักษร W เช่น 30 40 ในค่า 5W-30 หรือ 10W-40 บ่งบอกถึงความหนืดของน้ำมันเครื่องเมื่ออยู่ในอุณหภูมิสูง โดยปกติแล้วความหนืดของน้ำมันเครื่องจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ ยิ่งอุณหภูมิสูง น้ำมันจะยิ่งมีแนวโน้มไหลง่ายมากขึ้น การเลือกตัวเลขด้านหลัง W ที่เหมาะสมกับรถของคุณจะช่วยทำให้การหล่อลื่นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยขึ้นอยู่กับการออกแบบของเครื่องยนต์และคำแนะนำจากผู้ผลิต ตัวเลขที่สูงขึ้น เช่น 40 50 มักหมายถึงน้ำมันเครื่องที่หนืดขึ้นในสภาวะร้อน ซึ่งจะเหมาะกับเครื่องยนต์ที่ต้องการน้ำมันที่คงตัวในอุณหภูมิสูง หรือการใช้งานที่ต้องรับภาระหนัก เช่น การลากจูง เป็นต้น ตัวอย่าง 5W-30 น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดต่ำในอุณหภูมิต่ำ และมีความหนืดเหมาะสมในอุณหภูมิสูง 10W-40 น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดสูงขึ้นในอุณหภูมิสูง และทนทานในเครื่องยนต์ที่รับภาระหนักมากขึ้น ค่ามาตรฐานคุณภาพของน้ำมันเครื่อง ซึ่งมีหลายสถาบันเป็นผู้แบ่งเกรด แต่มาตรฐานที่แพร่หลายได้แก่มาตรฐาน API
When it comes to where we get our energy, we're pretty united.
โดยสถาบันปิโตรเลียมแห่งสหรัฐอเมริกา
We need more natural gas and oil produced here in America.
American Petroleum Institute
But politicians in Washington keep looking elsewhere,
ที่กำหนดมาตรฐานน้ำมันเครื่องโดยแบ่งออกตามประเภทของ เครื่องยนต์ดังนี้
asking foreign governments to produce more energy instead of in
น้ำมันเครื่อง สำหรับเครื่องยนต์เบนซินจะใช้ตัวอักษร S ย่อมาจาก Station Service นำหน้า เรียงตามลำดับได้แก่ API SA API SB API SC ไปเรื่อยๆ และสูงสุดในปัจจุบันคือ API SN โดย ABC เป็นการแบ่งระดับคุณภาพของน้ำมันเครื่องที่ได้พัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น น้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลจะใช้ตัวอักษร C Commercial Service นำหน้า เรียงตามลำดับได้แก่ API CA API CB API CC API CD และสูงสุดในปัจจุบันคือ API CJ-4 การเข้าใจตัวเลขและตัวอักษรที่ระบุบนแกลลอนน้ำมันเครื่อง ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราสามารถเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่ถูกต้องและเหมาะสม แต่ยังช่วยปกป้องเครื่องยนต์และยืดอายุการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การเลือกน้ำมันที่มีความหนืดเหมาะสมตามอุณหภูมิ ไปจนถึงมาตรฐาน API ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีและความต้องการของเครื่องยนต์สมัยใหม่ ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการเลือกใช้น้ำมันเครื่องให้เหมาะสมกับการใช้งานกันนะครับ มาดู 4 วิธีการเลือกน้ำมันเครื่องให้เหมาะสมต่อการใช้งาน 1. เลือกใช้น้ำมันเครื่องตามชนิดของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้มีอายุการใช้งาน 10,000 ถึง 20,000 กิโลเมตร หรือไม่เกิน 6 เดือน น้ำมันเครื่องเกรดกึ่งสังเคราะห์มีอายุการใช้งาน 8,000 ถึง 10,000 กิโลเมตร หรือไม่เกิน 6 เดือน น้ำมันเครื่องเกรดทั่วไปมีอายุการใช้งาน 5,000 ถึง 8,000 กิโลเมตร หรือไม่เกิน 6 เดือน ผู้ที่ต้องการดูแลเครื่องยนต์อย่างดี และไม่ต้องการเปลี่ยนถ่ายบ่อย มักเลือกน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ ในขณะที่หลายคนอาจเลือกใช้น้ำมันเครื่องเกรดกึ่งสังเคราะห์สำหรับการใช้งานหนัก มีระยะวิ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆอยู่แล้วเป็นต้น วิธีที่ 2 การเลือกใช้น้ำมันเครื่องตามเบอร์ความหนืด ในการเลือกน้ำมันเครื่องตามเบอร์ความหนืด SAE ตามการใช้งานในประเทศไทยซึ่งเป็นเมืองร้อนจึงแบ่งเบอร์ความหนืดตามความหนืดเลขตัวหลัง ของน้ำมันเครื่องเป็นหลัก เช่น เบอร์ 20 เบอร์ 30 เบอร์ 40 และเบอร์ 50 ตัวเลขยิ่งมากยิ่งมีความหนืดมากนะครับ เราจึงแบ่งการใช้งานตามเบอร์ความหนืดได้ดังนี้ น้ำมันเบอร์ 20 และ 30 เหมาะกับการใช้งานในรถขนาดเล็ก รถใหม่ หรือรถที่เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก ช่วยในเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิง เช่น SAE 0W-20 SAE 0W-30 และ SAE 5W-30 น้ำมันเครื่องเบอร์ 40 มักเหมาะกับการใช้งานกับรถที่ผ่านการใช้งานมามากกว่า 100,000 กิโลเมตร เป็นเบอร์น้ำมันเครื่องที่สามารถใช้งานได้กับรถทั่วไป มีคุณสมบัติการปกป้องเครื่องที่ดีในสภาวะการขับขี่ที่หนักหน่วงหรือใช้ความเร็ว เช่น SAE 0W-40 5W-40 และ SAE 10W-40 น้ำมันเครื่องเบอร์ 50 เหมาะกับการใช้งานรถเก่าที่มีอาการกินน้ำมันเครื่อง รถแข่งที่มีรอบจัด ซึ่งต้องการฟิล์มน้ำมันที่มีขนาดหนาในการป้องกันชิ้นส่วนเครื่องยนต์ เช่น SAE 20W-50 ในการใช้งานถ้าพบปัญหาน้ำมันเครื่องหาย ควรปรับเบอร์ความหนืดขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปกป้องเครื่องยนต์ และลดการกินน้ำมันเครื่อง วิธีที่ 3 เลือกใช้น้ำมันเครื่องตามประเภทของรถยนต์และมาตรฐาน API เครื่องยนต์เบนซินและแก๊ส เลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีมาตรฐาน API ที่ขึ้นต้นด้วยตัว S ซึ่งมีมาตรฐานต่างๆ เช่น API SP API SN Plus API SN API SM API SL มาตรฐานจะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษจาก SA ไปจนถึง SP ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงสุดในปัจจุบันที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์เบนซินฉีดตรง ทั้งที่ติดและไม่ติดตั้งเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซล เลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีมาตรฐาน API ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C โดยมีมาตรฐานต่างๆ เช่น API CK-4 API CJ-4 API CI-4 API CH-4 และ API CF-4 การเลือกใช้น้ำมันเครื่องมาตรฐานต่างๆ ให้อ้างอิงจากคู่มือรถยนต์เป็นหลัก โดยที่น้ำมันที่มีมาตรฐาน API สูงกว่าสามารถใช้แทนน้ำมันที่มีมาตรฐาน API ต่ำกว่าได้ทั้งหมด วิธีที่ 4 เลือกใช้น้ำมันเครื่องตามชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงทางเลือก น้ำมันเบนซินที่มีส่วนผสมของเอทานอล เช่น E20 และ E85 ควรใช้น้ำมันที่มีมาตรฐานสูง เช่น API SN ขึ้นไป เนื่องจากเอทานอลจะรวมตัวกับน้ำได้ดี ทำให้น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้น จึงต้องใช้ที่ป้องกันการเสื่อมสภาพได้ดี น้ำมันดีเซลที่มีส่วนผสมไบโอดีเซล เช่น B10 และ B20 ควรใช้น้ำมันที่มีมาตรฐานสูง เช่น API CI-4 ขึ้นไป เนื่องจากไขมันจากน้ำมันไบโอดีเซลจะเข้าไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง และยังทำให้เกิดคราบยางเหนียวภายในเครื่องยนต์ ควรใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณสมบัติในการชะล้างสิ่งสกปรกที่เกิดจากภายในเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง รู้อย่างนี้แล้วควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องให้ถูกประเภทและเหมาะสมกับการใช้งานรถของท่านนะครับ และควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์ตามระยะการเปลี่ยนถ่าย ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องอย่างสม่ำเสมอเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ และป้องกันความเสียหายที่มีสาเหตุมาจากการใช้งานน้ำมันเครื่องเกินระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งจะส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์โดยตรง ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาจนถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Y2Learn เราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ